คนนี้เขาเตะบอลประจำอยู่แล้ว
ใช
แล้วเราอ่ะ
่
ผมก็เตะ
เขาก็เตะเขาก็เตะแต่ว่าแต่ว่าเรามีแผนแล้วถ้าเกิดไม่ไหวเราก็ให้น้องๆฟิตๆไปวิ่งแทนเราเท่านั้น
เตะบ้างเรื่อยๆไปเปื่อย ถูกต้องเพราะว่าปีเนี้ยเอาจริงๆก็จะเห็นว่าโฉมหน้าถ้าเกิดไปดูจับฉลากของรอบที่แล้วกับรอบเนี้ยหน้านักฟุตบอลอะเปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะ
มีน้องๆแบบใหม่ ๆ เข้ามาเยอะมากครับ
อีกหน่อยเราก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละจริง
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปเหรอ
แต่ฝั่งสีเหลืองดูเหมือนจะมีเด็กๆเยอะ
อ๋อใช่ของผมจะแบบมีน้องๆวัยรุ่นเยอะมากกว่าทีมนี้ทีมนี้เขาจะจับฉลากไปเจอแบบอาวุโสใช้ได้
ๆอ่า
อ่ะคนคนดี
เรียกว่าอย่าพูดว่าอาวุโสเลยเรียกว่าผู้มีประสบการณ์
เ
ประสบการณ์อ่า
เอ่อผู้มี
ออแต่
โอเค
ประสบการณ์
ตัวนี้คือตัวตึงอยู่ทีมนี้หมดเลยนะ
จริงๆแต่ละ
คนแก๊งคนดีเด่นคุณ
ตัวตึง อ๋อ ปากไงใช้ใช้ปากเล่นทีมนี้
เออ
แต่ละคน
เวลายิ้มอย่างนี้ไม่หรอกแต่ว่าคือฟุตบอลช่องอ่ะมันก็โอเคเน้นสนุกสนานด้วย
อ่า
อืม
เน้นฝีมือด้วยแล้วก็เน้นเฮฮาด้วยครับสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมายิงจุดโทษจุด
ใช่ เฮฮาเป็นเรื่องสำคัญ
อ่าแต่ฝีแต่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 ตัว
สำคัญตรงนี้
อยากชนะครับ
ฝีเท้า
ฮะ
แต่ตัวฝีเท้าอยู่ทีมนี้เยอะนะ
โอ้ย
อ่าทีม
เรนเด
เฮ้ย
ล พี่โป๊ป
นี่ทีมผมก็มีผมมีคุณนายน
เอ้ยทีมนี้ก็ดี
อ่
ภัสอย่างงี้
แต่
า
มี
พูดจริงๆเท่าเท่าที่ดูเนี่ยคือสูสีนะเอาจริงสูสีเลยแต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่เห็นหมดทุกคนเพราะบางคนไม่ได้
สูสีสูสี
ไม่ได้มา
มาแต่ถือว่าตัวสูสีเลย
อืมใช่ใช่ ครับผม
อ่า มีความหวังกับใครได้ไหมคะอ่าของเราหวังกับใคร
ที่รู้สึกว่าต้องคะแนนนำลูกแรกของเรา
เออ
เอาจริงพูดจริงปีนี้ตั้งใจ train จุดโทษอย่างเดียวเลย
เหรอ คุณเทนใคร
เอาแบบ แบรี่ ปีนี้ผมจะเอาแบรี่ให้ยิงจุดโทษให้
แบรี่
อยากให้เขาตีไข่แตก
เข้าให้ได้ ผมเอาใจช่วยเขามาตลอด
ครับ ของผมรู้แล้วผมป้อนให้นายณภัทรยิงก่อนเลย
อ่
อ่า
เออแล้วก็แล้วก็เลิกเลยจบแค่นั้น
า
น้องนายคือความหวังของทีมเรา
นายนายณภัทรวิ่งเร็วมาก
เออ
ครับ
ที่ตอนนี้บอกว่าวิ่งด้วยพลังความรักคุณนายปั๊บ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 
เราเนี่ย
พี่บอยเขาขิงกับพี่บอยก็ฟังความรักเหมือนกันดิ
เฮ้ยเก็บเก็บขิงไม่
เออ
เดี๋ยวความรักความรักของความรักของผมมันเกือบปีแล้วของคุณนายเขาเพิ่งมาเป็นเดือนเขาวิ่งกำลังมีแรงเลยสดใส
กินกระโจกเข้าใจป่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อสดใสสดใส
แล้วของพี่เกดเท่าไหร่คะ
สดใส โอ้ยวิ่งแบบ
เฮ้ยอะไร
วิ่งวิ่งเร็วอยู่ข้างใน
เออเอ้ยยังไงทำไมทำไมต้องอยู่ข้างใน
เป็นแอบแอบเหรอคะ
ไม่มี
คุณไปตีความอะไรแบบนั้น
ไม่อันนี้คุยเรื่องฟุตบอลหรือคุยเรื่องอะไรอ่ะ
เออไม่เอาพูดถึงเรื่องทริปเกาหลีทุกคนบอกว่า
เรื่องฟุตบอลเรื่องฟุตบอล เฮ้ยเรานี่นะ
จริงๆ พี่เกดไม่ได้เหงานะทริปนั้นน่ะ
เอ้าผมก็มีเพื่อนๆ
เออ
แต่เพื่อนๆก็มีเป็นคู่นะครับ
เออ
เออ
มันมีคนที่ไม่มีคู่ก็มี
อ่า
ใคร
อ๋อ เป็นน้องๆที่ไปเป็นตากล้องอะไรอย่างงี้ เอ
ไม่มี
อ
นี่หมายถึงว่ากำลังจะแบบว่า เอ๊ะ คุณเกรทเขามีคู่ไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เผื่อคนจะสงสัยกันจริงแล้วผมไม่มีใครไปด้วยเลยก็ไปกับเพื่อนๆนี่แหละ
อ่า โอ้ยถ้าเกิดมีหลบกล้องลำบากตายเลย ไม่ใช่ไม่มี เกรทไม่มีความจริงแล้วคือโอเคทริปนั้นน่ะมันไปถ่ายรายการครับถึงแม้ว่าจะไปเป็นคู่แต่ว่าเราไม่ได้แยกเดินกันอยู่แล้ว
ไม่มีจริงไม่มีจริง อืม
ก็ไปก็ไปเป็นแก๊งๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นเกรทก็ไม่ได้เหงาหรอกให้อยู่ด้วยกัน
ใช่เพราะไปไปด้วยกัน
หลายคนก็เลยแบบสงสารอยากกุมมือ แต่ว่าคนที่ไปด้วยมาก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ต้องมีใครกุมมือพี่เกดเลย
เอ้ยผมสบายเอาจริงๆคือคืออยู่อยู่กับเพื่อนๆผมสนุก
ใช่ใช่เฮฮา
อืม
แล้วแล้วเห็นเวลาคนอื่นเขาสวีทกันอะ
เฮฮา
ก็รำคาญเหมือนกันอะไรเงี้ย
รำคาญใครที่สุดคะ
เอางี้ลำคาญเออพูดตรงๆเลยรำคาญใครสุด
ถ้าพูดจริงเลยนะ
พูดพร้อมกันเลยป่ะ พูดพร้อมกันเลย
อ่า
หนึ่งสองสามอเล็ก
อเล็ก อุ้ย
อะไรก็อยู่ตรงนี้ไง
นี่
แสดงว่าเขาหวานมากเลยใช่ไหมคะ พี่พายแสดงว่าเขาหวานมากเลยใช่ไหมคะ
ทิ้งทิ้งระเบิด เดี๋ยวเวลาพอมันมีงานเดี๋ยวมันก็มาด่าแล้วบอกพี่เกฟพี่บอย
มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เป็นพวกแบบว่าหวานแบบนอกหน้าเราแต่มันจะแบบ
คือแซวแล้วสนุกอะอะเอางี้ดีกว่า
เอ
อ่าถามก่อนไปเห็นว่าพี่พี่เคสโดน
ทำไมเราเข้าเกาหลีไม่ได้
เข้าคิริไม่ได้เหรอ
อ๋อที่โดนเรียกกันเหรอ
อ๋อ
เออเกิดอะไรขึ้น
อาจจะบอกว่าเคยไปครั้งแรก
ผมเพิ่งไปเกาหลีครั้งแรก
อ๋อ
เออเป็นครั้งแรกเลยแล้วเขาก็เขาก็เรียกผมเข้าไปในห้อง แต่ว่าก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนแบบเรียกเข้าไปแล้วก็เหมือนให้ไปให้ไปปั๊มอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นไม่มีอะไร
ปั๊มเอ่อยืนยันตื่น
แต่ว่าตอนนั้นก็โลกๆนิดนึงเหมือนกัน
นานาตอนนั้นเรามีวิธีบอกไปไงว่าเราคือแบบซูเปอร์สตาร์
ดารานะ
No พี่ผมยิ้มอย่างเดียวเลย
นะ
ผมไม่สามารถผมไม่ได้บอกอะไรเขา
เออ
เอ
ก็แบบว่า เพราะว่าจริงๆพาสปอร์ตนะคือมันจะมีเล่มที่เราเดินทางมาเยอะพอสมควรมันจะเป็นเล่มเก่า
อ มาอยู่แล้ว
อืม
ผมก็หนีบไปแล้วไอ้เล่มใหม่เนี่ยคือ
ขาว
เอี่ยมเลย
เออ
อืม
แล้วก็ก็ยื่นให้สองเล่มแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ก็ยังเรียกเข้าไปอยู่ดี
เออ เขาขอดูหลักฐานอะไร
เอ่อถ้าตมผมโดนเดียว
โดนคนเดียว
เขินกันนะ
ประสบการณ์ใหม่
ช่วยป่ะเพื่อนๆหรือว่าลุ้นว่าให้มันติดตรงนั้นแหละ
อ๋อเพื่อนลุ้นเพราะว่าเพื่อนดีใจได้คอนเทนต์
เออเพราะว่าตอนนั้นผมออกมาแล้ว ผมกับเกสทุกคนออกมาแล้ว มีมีนี่อยู่เอ้ยผมเป๊กแล้วก็ตอนนั้นไปก่อนผมเป๊กเปวิว
ใช่ อ่า ออกมาหมดแล้ว
หลุดมาแล้วเหลือนี่คนเดียวก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยทำไงวะกูติดตัวห้องดำว่ะ
ใช่ เออเออเขาเขาเขาเรียกว่ะ
ไม่ได้ยืนรอเขาหรอกพี่บอย
ไม่รอไปเอากระเป๋ากันหมดแล้ว
เออลงมาตรงที่กระเป๋าไงไม่เพราะว่าเวลาผ่านตมเขาก็เขาจะไม่ค่อยยืนรออยู่แล้วเขาจะให้ลงมาเลยใช่
เอาให้เดินเลย
ดูเป็นลางหมดเลยทั้งทริปนี้เพราะว่าโบกับนิว
ก็กว่าจะได้
โอ้ใช่ตลกมาก
โอ้
ไป
ก็นอน
ทริปนี้ตลกจริง
แต่ความจริงมันเป็นทริปที่แบบว่าถ้าใครดูรายการจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ make ขึ้นมานะโหเป็นแบบเหตุการณ์สด
ใช่ คือทุกคนมีเรื่องหมดอันนี้จริง ๆโดนแต่คุณแล้ว
ไม่ละ อันนี้โดนแต่ผมแล้ว ผมโดนเรื่องแบบว่าพวงกุญแจก่อน
พวงกุญแจเขาเหมือนแบบเป็นพวงกุญแจมืออะแต่เป็นอันเล็กๆโดนยึด
พวงกุญแจคือเป็นพวงกุญแจแต่มันเป็นพวงกุญแจที่แบบเหมือนกับกุญแจมืออย่างเงี้ยแต่เป็นอันเล็กๆเขาบอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันรูปทรงเหมือนอาวุธอ่ะคือไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยโดนยึดไป
อ่า แล้วผมติดตม
อ่า
ติดตมเสร็จแล้วปุ๊บมาเป็นไอ้เป๊กบอกว่าคุณนิวลืมทำ KTA
อ่า
เสร็จแล้วของคุณโบย KTA ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อ่า
เออ
ไอ้เจมส์ซื้อตั๋วผิดเดือนอันนี้โง่สุด
แล้วก็ไอ้เจมส์เจมส์
อันนี้คือซื้อตั๋วบินบินมกราซื้อตั๋วกุมภาอันนี้หนักสุด
อ่า อ่า
นะ
เออ มันมันกลายเป็นรวมตัวกันไม่ได้ไหมฮะ
อ่ะ
พอรวมตัวมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ไหม
มันชงมะ
แต่ก็ดีครับ
เออก็ชงชงๆเหมือนกันนะ
เออ
ใช่ก็ถือว่าแบบตอนแรกอ่ะ จะถ่ายกันแค่สี่ EP ก็เลยมี EP นี้โผล่ขึ้นมาเพิ่มอีก EP หนึ่ง
เอ่อ
อ่า
อ่ะถามวาเลนไทน์ดีเลยของเราหน่อย
ครับ delay เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ผมไปญี่ปุ่น
ตอนแรกบอกติดงานนี่
ใช่ไปไปญี่ปุ่นกับของช่องสามนะไปไปของละครใช่ครับ
ญี่ปุ่น สายลาลิปกอส
ก็เลยกลับมา
อืม
delay ครับ ครับแค่นั้นเอง
อืม เป็นไงคะ
จะไม่มีอะไรกลับมาก็นัดกินข้าวกัน
ไม่เคยได้ฉลองตรงวันเลยนะคะลูกคู่เราอ่ะ
โอ้ใช่ ปีที่แล้วผมก็ติดโควิดใช่ปีนี้ก็
อ๋อเออจำได้
ความรักมันไม่ต้องตรงวันก็ได้ทุกคน
อ่า แล้วทำไมต้องเป็นดอกทานตะวันอีกแล้ว
อ๋อ เพราะว่าผมว่าเขาสดใสเหมือนดอกทานตะวันครับ
เออจะคงคอนเซปต์นี้ไปทุกปี
ความจริงก็ชอบดอกทานตะวันด้วย แล้วก็
เอ่อ
มันเหมือนเขาด้วยแค่นั้น
มีอะไรพิเศษขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมคะ
น่ารักนะ
ไม่มีแค่นั้นแหละก็กินข้าวกันให้ดอกมงดอกไม้
ไม่แต่พิเศษปีนี้ก็คือเขาพูดไปในคลิปเลยว่าเฟย์แฟนบอย
โอ้ยอันนี้รายการ
อ๋อแล้วรายการ
งาน
รายการ
ก็สนุกสนาน
อันนี้อันนี้เขาเล่าให้ฟังหรือเขาอวด
อวดอวดแหละ
โอ้
อันนี้มันรายการ
เฟย์แฟนบอย
อ่า
น่ารักน่ารัก
ก็เป็นแฟนกันที่พูดว่าอะไรอ่ะ
เอ้ย
ส่วนของพี่เกรทแจ็คกี้ก็
พี่พี่ insert หน้าผมไปเยอะ
เอออ่ะของพี่เกรทแจ็คกี้ก็ฝากมาบอกว่าที่เป็นข่าวไม่จริงค่ะเขายังโสดอยู่
กับจูเนียร์กับจูเนียร์
เออ
เออ
อ๋อ
เพราะอะไร
จริงๆจริงๆเพิ่งรู้เมื่อกี้
อ้าวนี่ไงวันนั้น
เออ
เพิ่งรู้เมื่อกี้
เขาน้อยใจบอกว่าพี่เกรทจะรู้เรื่องหรือเปล่าว่าแจ็คกี้มีข่าวอะ
เออเขาเป็นห่วงความรู้สึกพี่เกด
โอ้ก็ว่าเมื่อกี้มึงมองจูเนียร์ไปหยิบหยิบเหยียด
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยเอาเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
มองมองกับอย่างเงี้ยเปล่า
เออ
ไม่ก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นข่าว
เออ
แต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แต่เขาก็ยังยกให้เราเป็นแบบสเปคต้นแบบ
โอ้
เออ
แจ็คกี้น่ารักจริงๆเลย
<laughs>
ขอบคุณมาก
เขาเป็นห่วงความรู้สึกเรา
พวกเราก็บิ้วเก่งจริงเลยนะ
ไม่แต่เขาบอกว่าสเปคเขาคือสูงค้ำดำแดด
อ๋อสูงความน้ำแดด เออ มันใช่ผมหมดเลย
อ่ะ
อ่ะเราเรารู้สึกไงเราตอนนี้ก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาอยู่เลยพี่เกด
ดีใจครับดีใจ ดีใจ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่บอยปีนี้เราจะหาแฟนให้เขาไหมเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเขา
ไม่ต้องหาหรอกเขาหาของเขาได้ แต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็นเรียกว่า
พูดดีๆพูดดี
ผมมารู้จักเขามานานครับเขาว่าเป็นคนที่แบบถ้ายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครอะไรเขายังรักที่จะแบบมีอิสระอยู่คนเดียว
เอาแบบไม่มีความลับต่อกัน
จริงๆนี่รู้จักกันมานานเป็นอย่างนี้จริงๆ
ๆใช่ใช่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เออ
เออก็แบบพอเราจะคุยกันว่าเออทำไมวะอะไรเงี้ยมันบอกเออกูชอบอยู่อย่างนี้ว่ะนู่นนี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่คนคนจะบอกว่ากลัวผมเหงาอะไรเงี้ยแต่ว่าจริง
อ่า
ๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา แต่ว่า
ผมไม่ยอมกัน
ไม่ได้เหงาครับมีความสุขดี
เออเอาผมก็พูดประโยคสุดท้ายแล้วกันให้ทุกคนไปคิดเอาเองก็ลองคิดดูว่าใครเป็นคนถ่ายรูปมาให้มันลงไอจีอ่ะก็ไปลองคิดเอาเอง
แต่ตั้งกล้อง
น้องสาวน้องสาวน้องสาวมา
อ๋อ ไม่มีไม่มี
น้องสาวมา
อันนี้ไม่มี อันนี้เขาถ้าวันหนึ่งถ้าเขามีผมจะรู้
อ่า อ่า
เออ แต่ตอนเนี้ยคือที่ผมรู้คือไม่มี
ใช่ครับ
อ่ะพี่วายอีกเรื่องหนึ่งโดนโกงตุ๊กตา
อุ้ย
อ๋อใช่
อ๋อ
ยังไง
อยากโดนด้วยไหม
จริงๆ ไม่อยาก จริง ๆ ร้านนี้เหมือนเคยสั่งเหมือนกัน
อ๋อเหรอเออ
เออ
ยังไง
ก็ก็เรียกว่าไงดีครับ ก็ตามที่เป็นข่าวเลยนะครับ
อืม
เยอะอยู่นะ
ก็ก็เยอะอยู่ครับ ก็
เห็นว่าหลักแสนเลยของเรา
คือมันเป็นที่ว่ายังไงดี กับกับเจ้านี้ก็คือผมก็ซื้อกันมาหลายปีครับ
อืม
เอ่อแต่ว่าช่วงหลังๆสักปีสองปีหลังเนี่ยเขาคงมีปัญหาอะไรสักอย่างแหละเขาก็เอาเป็นว่าเงินที่ผมจ่ายไปอ่ะไม่ได้ของ
อืม อืม
ครับมีมีมีทั้งที่จ่ายไปไม่ได้ของ แล้วก็ที่จ่ายไปของยังไม่ออกแล้วตอนนี้เราก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าถ้าของออกเขาจะมีของให้เราหรือเปล่า
เราดำเนินการยังไงไปบ้างแจ้งความอะไรไปยัง
เออของผมเนี่ยตอนนี้คือผมยังอยู่ในช่วงที่รวบรวมทุกๆอย่างรายละเอียดอยู่ครับ ยังไม่เสร็จเอาง่ายๆแต่ว่าจะไปแจ้งความแน่นอน จะต้องจะต้องพึ่งกระบวนการทางกฎหมายแน่นอนครับ
ใช่เคสเดียวกับที่มีข่าวว่า
พี่เต๋อปะ
อันนั่นแหละเคสเดียวกันเลยฮะคือพี่เต๋อพี่ซันนี่อะครับ
เอออ๋อ
บอยโดนไปเยอะไหมอ่ะ บอยโดน
ก็ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอยังรวบรวมหลักฐานไม่เรียบร้อยครับผมเอ้ยใช่ยังรวบรวมยอดไม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าวันที่แจ้งความเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
สอง อ่า เข็ดเลยไหม
เข็ดไหมเออ
เข็ดไหม
ไม่เข็ดหรอก
มันก็กลัวนะ
เราก็ยังซื้ออยู่แต่เราจะต้องดูดูนิดนึง
ก็ก็กลัวเข็ดเพราะว่าคือเอ่อเวลาเราจะซื้ออะไรอ่ะ เราก็ระวังอยู่แล้วครับ อย่างเจ้าเนี้ยที่ซื้ออะความจริงแล้วที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรแต่อยู่ดีๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือถ้าพอมันเราเรียกว่าอะไรดีครับ เราก็ต้องทวงสิทธิ์ของเราครับ ที่ที่ว่าคือในเมื่อเราจ่ายเงินไปแล้ว
อืม
เราก็ต้องได้ของอ่ะถ้าเราไม่ได้ของหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาแบบ ไม่ทำตามคำพูดหรืออะไรก็ตาม เราก็ต้องใช้ เอ่อ
กฎหมายด้วย
สิทธิ์ทางกฎหมายในการเข้ามาช่วยจัดการตรงนี้ครับผม
พี่เกดไม่โดนเนาะ
ไม่โดนไม่โดน
อ่า
ไม่ค่อยได้สั่งออนไลน์
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ insert insert